ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โลกเพิ่งผ่านสงครามอันโหดร้าย ผู้คนกระจัดกระจาย สูญเสียครอบครัว บ้านเกิด และความหวัง ยามาโมโตะ ตัดสินใจเดินทางไกล ข้ามน้ำข้ามทวีป เพื่อบอกกับพี่น้องผู้มีศรัทธาที่อยู่ต่างแดนว่า คุณไม่ได้ต่อสู้อยู่เพียงลำพัง ที่สหรัฐอเมริกา มีกลุ่มเล็กๆของชาวญี่ปุ่น ซึ่งพยายามรักษาศรัทธาไว้ พวกเขาถูกเหยียดหยาม กดขี่ และต้องทำงานหนักเพื่อความอยู่รอด หลายครั้งความโดดเดี่ยวเกือบจะดับเปลวไฟแห่งศรัทธา
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใด เราคือครอบครัวเดียวกัน และศรัทธานี้จะเป็นแสงส่องให้ชีวิตคุณสว่างไสว
ยามาโมโตะเชื่อมั่นว่าหากบ้านหลังหนึ่งสว่าง โลกทั้งโลกก็จะสว่างตาม การเปลี่ยนโลกเริ่มจากการเปลี่ยนหัวใจของมนุษย์เพียงคนเดียว ไม่ว่าชาติพันธุ์ ภาษา หรือภูมิประเทศจะต่างกันเพียงใด ศรัทธานี้เป็นของมนุษย์ทุกคน เป็นพลังที่เชื่อมใจมนุษย์เข้าด้วยกันอย่างไร้พรมแดน นำ เมียว โฮ เล็ง เง เคียว การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการข้ามมหาสมุทร แต่คือการข้ามกำแพงแห่งความกลัว ความสิ้นหวัง และความแบ่งแยก เพื่อบอกกับโลกว่า ศรัทธาไร้พรมแดน